สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะครับ ถูกหวยรัฐบาลนะครับสำหรับในงวดของวันที่ สิบหก กันยานะครับ ซึ่งล่าสุดเลขออก ห้าหก บนตรงๆนะครับ ถ้าเลขออก ห้าหก บนตรงๆเนี่ยมักจะมาในที่ใดเด่น ห้า เด่น หก นะครับ ซึ่งสถิติก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่ในปี สี่สาม เลย ถ้าเลขออก ห้าหก บนงวดถัดมาก็ยังจะมีในเด่น ห้า เด่น หก อีกนะฮะ หรือว่าจะออกเลขเดิมอีกนะครับ หก ห้า ห้า หก หก ห้า ห้า หก ออกเป็น สาม งวดติดๆอ่ะก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ไม่แน่นะครับ มาดูแล้วกันนะครับสำหรับในสถิตินะฮะ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ ชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้ ซึ่งในล่าสุดปีนะครับ ปี หกแปด เลขก็ออกไปนะครับในที่ใน นะฮะสาม สาม ห้า หก นะครับ แล้วก็ สาม หนึ่ง เนาะ อ่ะก็งวดก่อนก็ออก หก ห้า นะ ออกเลขเดิมนะครับ อ่ะย้อนไปดูนะฮะสถิติตั้งแต่ในปี สี่สาม กันเลยนะครับ ก็ออกไปนี่นะครับ หนึ่ง ธันวาปี สี่สาม นะครับ ออกไปที่ใน เก้า เก้า ห้า หก เนาะ แล้วก็ อ่ะห้า หก บน ห้า หก ล่างนะครับ ถัดมาออกไปที่ใน หก เจ็ด หก นะฮะ แล้วก็ เก้า หนึ่ง เนี่ย หก ก็ยังมาอีก มาวันที่ สิบหก นะฮะ พฤศจิกายนปี สี่เก้า นะครับ ออกไปในที่ใน แปด แปด ห้า หก ล่าง เก้า สี่ ถัดมานะครับก็เป็นในที่ใน ศูนย์ ห้า สอง เนาะ แล้วก็ หนึ่ง สอง เนี่ย ก็ยังมา ห้า มา หก เนี่ย อ่ะ มา หก เนี่ยก็มา ห้า นะครับ ปี ห้าสอง นะครับ สิบหก มิถุนายนนะครับ ออกไปที่ใน สี่ สี่ ห้า หก แล้วก็ หนึ่ง ห้า ทำมาเป็น ห้า สี่ สอง แล้วก็ หก หก อืม อันนี้ก็เป็นเลขเบิ้ลเลย แล้วก็ในปี ห้าสาม กันยานะครับ ก็ออกไปที่ใน หก ห้า หก นะครับ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง ถัดมาแล้วก็ออกไปที่ใน สี่ สอง สอง แล้วก็ หก หก อืม มาเบิ้ลก็มาเบิ้ลอีกนะ ในปี ห้าสี่ นะฮะ ก็ ห้าสี่ นี่ออกบ่อยนะครับ เลข ห้าหก เนาะ อืม เหมือนในล่าสุดเลยนะครับ วันที่ สิบหก นะฮะ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ออกไปที่ใน ห้า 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 หก ล่าง หนึ่ง สอง ถัดมานะครับ ก็จะเป็นในที่เจ็ด ห้า หก เนี่ย แล้วก็ หนึ่ง สอง อีกนะ <laughs> เออ นะ มันออกทั้งบนทั้งล่างเลย สองงวดติดๆเลยนะ สำหรับในช่วงของปี ห้าสี่ ก็ปี ห้าสี่ ก็ออกอีกนะครับ นะ ก็จะเป็นในที่เจ็ด ห้าหก นะแล้วก็หนึ่งสอง เก้าหกศูนย์ แล้วก็หกสองเนี่ย เนาะเออมันอยู่ในช่วงปีห้าสี่นะครับห้าหกมาหนึ่งสอง ห้าหกมาหนึ่งสองเหมือนกันเนี่ยไม่รู้ว่าปีนั้นเนี่ยมันมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะเลขออกห้าหกแล้วก็หนึ่งสอง ส่วนมาในปีห้าสี่นะครับอืมออกอีกแล้วนะปีห้าสี่ออกห้าหกอีกแล้วนะครับเนาะก็จะออกไปวันที่สิบหก ปึ๊บปึ๊บ อ่าออกเจ็ด เจ็ดห้าหก เนาะแล้วก็แปดสามถัดมาเป็นห้า สี่ศูนย์แล้วก็ห้าสี่นะแต่ก็ยังมีห้ามีหกแล้วก็มาในที่ในปีหกศูนย์นะครับออกไปที่ในหก หกห้าหกแล้วก็สาม ห้านะครับถัดมาก็จะเป็นที่ในแปด เก้าหนึ่งเนาะแล้วก็ห้าสามสามห้ามาห้าสามก่อนเลขเดิมแล้วก็ในที่ในล่าสุดนะครับสามห้าหกนะครับสามหนึ่งนะนั่นแหละเท่าที่ดูแล้วนะครับห้ากับหก นี่มีหก มีห้า มาหก มาหกห้าหก ออกเลขเดิมอีกนะแล้วก็หกศูนย์หกสอง นะครับห้าสี่แล้วก็ห้าสาม ซึ่งถ้าสถิติอ่ะอ่ะเท่าที่ผ่านมานะครับก็มีเจ็ดหก เจ็ดหก ห้าสอง หกหก อ่ะหกหกออกมาอีกสองครั้ง แล้วก็มาห้าหก ห้าก็อยู่ในนี้เนาะแล้วก็มาหกศูนย์ หกสอง ห้าสี่ ห้าสาม อืมนะ ห้ามานี่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับเนาะห้าสองห้าสี่ห้าสามก็ใกล้เคียงนะครับหรือว่าในที่ในล่าสุดเนี่ยจะมาในที่ในใกล้เคียงในตรงนี้เนาะอ่าหรือว่ามันจะมาห้าห้าหนึ่ง ห้าสี่คงไม่มาห้าห้าหรอกเนาะ ถ้าจะออกเลขเดิมก็ก็ห้าสองห้าสี่ห้าสามนี่แหละนะซื้อสามคู่นี้หรือจะเป็นห้าหนึ่งก็ได้เพราะว่าหกหกมามันก็ยังออกสองครั้งได้เลยนะฮะอืม ก็หกมันออกหกหกแล้วนะถ้าจะออกอีกก็ออกสองครั้งก็ต้องเป็นเจ็ดหกหรือห้าหกหรือหกศูนย์หรือหกสอง เนาะถ้าหกจะมา ก็หกสามก็อย่าลืมแล้วกันนะปีนี้ก็ออกบ่อยนะครับและนี่ก็จะเป็นใน สถิติเนาะ แต่ถ้าถ้าเอาในตำแหน่งตรงนี้นะฮะ ถ้าเอาในตำแหน่งตรงนี้ไปเพิ่มแต้มก็มาเลขเด่นเหมือนกันนะครับสองตัวมาหนึ่งตัว นี่เอาหลัก หน่วย หน่วยบนในงวดที่ออกห้าหกนั่นแหละนะบน หกไปเพิ่มแต้มเป็นเจ็ด หก เจ็ดนี่มาหกมาเจ็ด หน่วยบนเหมือนกันสี่ เพิ่มแต้มไปเป็นห้า สี่ ห้ามาห้า อืมมาบนนะมาบน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับในที่ ห้าอ่าห้าเนาะ เพิ่มแต้มไปเป็นหก นี่ก็มาล่างนะแต่ก็ยังมีในสองตัวเด่น หนึ่งนะครับเพิ่มแต้มไปเป็นสองมาหนึ่งมาสองมาสอง นั่นแหละนะฮะและที่ในตรงนี้นะครับสอง เพิ่มแต้มไปเป็นสามนะก็มาสอง อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับสอง เพิ่มแต้มไปเป็นสามนะครับก็มาสอง ก็แค่เอาหลักหน่วยนะครับครั้งก่อนสาม เพิ่มแต้มไปเป็นสี่ก็มาสี่ มาบนมาล่าง ปีหกศูนย์ห้า เพิ่มแต้มไปเป็นหกอ่ะมาห้าเนี่ย ก็ล่าสุด หน่วยบนหน่วยล่างนะฮะอ่ะหนึ่งกับสอง เพิ่มแต้มไปก็หนึ่งกับสองอ่ะมีห้าศูนย์ หรือห้าสองออกเลขเดิม หรือหกสอง เนาะ อืมหรือจะเอา ห้ากับหก ไปจับกันกับหนึ่งกับสองในตัวนี้ก็ได้เนาะ อืมถ้าจับคู่นะฮะก็ มีห้าหนึ่งอยู่นี้แล้วเนาะห้าหนึ่งห้าสอง หกหนึ่งแล้วก็หกสองเนี่ย แต่หกสองก็ออกบ่อยเหมือนกันนะนะครับเพราะว่าปกชุมชนนะครับปกชุมชนหลังๆเนี่ยเลขออกหกสองบ่อยๆนะฮะ เนี่ยสถิติปกชุมชน ออกเยอะมากนะครับนี่ล่าสุดเป็นปกชุมชน เนี่ยมีหกสามมีแต่หกสาม หกนะหกก็เยอะอยู่นะเนี่ยเนี่ยหลังๆเนี่ย มีหกมีหกมีห้าเนาะอ่ามีหกนะมีหกเนี่ยหกสองเนี่ย เนี่ยก็หกหกสองออกเนี่ยออกบ่อยหกสามนะหกสองหกสามเนี่ยเก้าหก นะเออเนี่ยชุมชนนะฮะปกชุมชนเนี่ยเนี่ยมีห้า มีหก เนาะเนี่ย หกกับห้า ก็มีโอกาสที่จะมาอีกนะครับเพราะว่ามันเป็นปกชุมชนแบบนี้ ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับในสถิตินะฮะเลขที่ออกห้าหกบนตรงๆงวดถัดมามักจะมีเด่นห้าเด่นหกแต่ก็เลขออกล่าสุดนี่อาจจะไม่มีห้าไม่มีหกก็มีโอกาสที่เป็นไปได้นะครับยังไงก็รอลุ้นผลแล้วกันนะครับว่าหกจะมาไหมห้าจะมีหรือเปล่านะครับก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยหรือใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะฮะข้างล่างใต้คลิปกันได้หรือจะออกง่ายๆเลขเดิมเลยนะครับเหมือนในที่ในสถิติในงวดที่แล้วที่ผมสถิติ ล่างนะครับออกหกสามเนี่ยมันก็ออกเลขเดิมเหมือนในปีสี่สามเนี่ยก็มาออกหกห้า เนี่ยหรือซื้อเลขเดิมนะห้ากับหกมันอาจจะไม่มีก็ได้มันอาจจะออกเลขเดิมเก้าหนึ่งหรือออกเก้าหนึ่งหรือออกหนึ่งสองสี่สอง หกสองสองหรือออกหนึ่งสอง หกศูนย์นะฮะหรือจะออกสี่ศูนย์ห้าสี่เก้าหนึ่ง ก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้เฮงเฮงปังปังมันหมานนะครับสลับในเลขที่ออกห้าหกบนตรงๆแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ